สรุปตารางจำนวนเงินเงินช่วยเหลือกลุ่มเด็กผู้สูงอายุและผู้พิการเดือนกันยายนมีหลายวงเงินใครมีสิทธิ์ได้เงินอะไรบ้างดูคลิปนี้ให้จบค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้เกดมาอัปเดตให้ทุกคนเหมือนเช่นเคยค่ะเป็นอัปเดตนะคะเฉพาะกลุ่มเด็กนะคะผู้สูงอายุและก็ผู้พิการตลอดเดือนกันยายนนี้นะคะใครจะได้รับสิทธิ์อะไรหรือไม่ได้รับสิทธิ์อะไรบ้างนะคะแบ่งเป็นหกกลุ่มด้วยกันนะคะเอามาเรียบเรียงให้ทุกคนได้ฟังไปพร้อมๆกันนะคะฟังแล้วอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะคลิปนี้สรุปรวบรวมให้เลยนะคะเริ่มที่กลุ่มแรกนะคะก็จะเป็นกลุ่มเด็กนะคะเป็นเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดตั้งแต่หกตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงอายุหกปีนะคะจะได้รับเงินในส่วนนี้ในวันที่แปดกันยายนนะคะมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะและก็เดือนกันยายนเนี่ยโอนเร็วที่สุดเลยต่อไปนะคะในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มย่อยๆนะคะกลุ่มแรกนะคะอายุหกสิบปีขึ้นไปไม่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มนี้จะได้เฉพาะเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในวันที่แปดกันยายนนี้นะคะหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะกลุ่มต่อมาจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุอายุหกสิบปีขึ้นไปและมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยกลุ่มนี้เนี่ยจะได้สองเด้งเลยนะคะสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะเด้งที่หนึ่งจะเป็นเบี้ยยังชีพประจำเดือนนะคะได้รับเงินกันวันที่แปดกันยายนนี้นะคะก็จะเป็นเงินหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะคะและนอกจากนี้จะมีเงินเพิ่มเติมนะคะเป็นเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุผู้มีรายได้น้อยนะคะตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทไปจนถึงหกร้อยบาทก็แล้วแต่ช่วงวันเกิดด้วยนะคะใครที่อายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ก่อนเดือนเมษายนปีนี้นะคะกลุ่มนี้ก็จะได้เต็มหกร้อยบาทเลยนะคะเมื่อรวมกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วเนี่ยสูงสุดเนี่ยต่อเดือนในเดือนนี้นะคะก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะเป็นอัตราสูงสุดนะคะขั้นต่ำก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทนะเบี้ยยังชีพหกร้อยนะคะเงินสงเคราะห์เพิ่มเติมสำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอีกอีกหกร้อยบาทก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย นะคะกลุ่มต่อไปนะคะผู้พิการนะคะที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะกลุ่มนี้ได้รับแค่แปดร้อยนะคะเป็นเบี้ยยังชีพประจำเดือนนะคะได้รับวันที่แปดกันยายนกลุ่มผู้พิการที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีรับ หนึ่งพัน บาทนะคะเป็นเบี้ยยังชีพประจำเดือนเช่นเดียวกันนะคะรับเงินในวันที่แปดกันยายนค่ะและกลุ่มสุดท้ายนะคะเป็นผู้พิการมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะก็จะได้รับ หนึ่งพัน บาทเป็นเบี้ยยังชีพประจำเดือนนะคะแปดร้อย บาทรับวันที่แปดกันยายนและเป็นเงินเพิ่มเติมสำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอีกสองร้อยบาทรวมเป็น หนึ่งพัน บาทนะคะนี่ก็เป็นสิทธิประโยชน์นะคะสำหรับเด็กผู้สูงอายุและก็ผู้พิการในเดือนกันยายนนี้นะคะโอนเร็วที่สุดและก็เยอะที่สุดในรอบปีเลยนะคะใครอยู่กลุ่มไหนอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยหรือใครเป็นลูกเป็นหลานเกดก็ฝากกดแชร์นะคะส่งต่อข้อมูลดีๆให้กับคนที่เรารู้จักกันได้เลยนะคะปุ่มแชร์อยู่ด้านล่างของคลิปนี้แล้วค่ะใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ